อ่ะโอเคครับก็ Welcome to Black Saber นะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ route เซตหนึ่งก็คือ route full HP อะไรเนาะแล้วก็ที่เหลือก็วัดดวงเอาตามมาเลยเนาะ <laughs> ก็ route นี้ก็จะเป็น route ที่ดีแหละสำหรับผมคิดนะ route ที่เล่นเบงก้าก็ได้แล้วแต่แบบก็คือ Max HP ในการใช้เลือดเนาะสำหรับเล่นเบงก้า เบงก้าจะมีอยู่2สายคือ1คือเอา skill เจลล้างมือมาในการกันของพวก skill ยูกิเพราะยูกิมันห้ามใช้ skill เบงก้าถือว่าตัวละครที่แพ้ทางมาก รวมไปถึง <coughs> อาจจะแพ้ทางอีกตัวนึงก็คือตัวที่มีชื่อว่าลูกี้นั่นเองเนาะก็จะประมาณนี้ นะจ๊ะ ที่เล่นเซตนี้เพราะว่า1คือมีดเอามาไล่ที่สัตว์ปั๊มมาร์อย่างน้อยก็มี damage 2คือไปเจอเจกะลีนถ้าชนะได้ก็คือดี อย่างที่ทำคลิปตาที่แล้วเนาะ My Full Set ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วน item set ก็จะประมาณนี้ถ้ามีเวลาพอก็แนะนำทำเครื่องประดับอันนี้ก็ได้เพราะว่าจะได้เพิ่มอาหารด้วยแล้วก็เพิ่ม HP เป็นอีกกันหนึ่ง แต่ต้นเกมก็เล่นนี้ไปก่อน4ที่ครับ2 wave เนาะ จะมีแค่นี้ไม่กี่อย่างสบายๆ <coughs> ก็ จะมีแค่4ที่4ที่ที่แบบใบบอกไว้สำหรับผมคิดนะ แล้วแต่คนชอบมันเลยเนาะก็4ที่2 wave ส่วนใหญ่ก็จะเล่นประมาณนี้
準備はできましたか？では、頑張って生き残ってください。
ก็จะเป็น rune เขียว rune เขียว Max HP นี่
日差しが強くなければよいのじゃが。
First time ก็จะเป็นโบสถ์ ก็เก็บอันนี้มา1 2แล้วก็หาไม้กางเขนครับ โอเคแล้วก็ไปลงนี่ต่อ ได้เครื่องประดับแล้ว1อันนี้จะมี My Food เก็บมา อย่างที่ผมเล่นน่ะเนาะก็คือจะทำเก็บอาหารก็ได้อันนี้ก็สโตนก็เก็บมาหาผ้าพันคอ เหียยมณี2อันนี้ก็ครับเป็นสายแทงก็ได้ อาวุธเวปอน ไมเฮด แล้วก็เหียยมณีที่นี่มีเยอะนะฮะ หา2อัน โอเค แล้วก็สลัมครับ โอเค แล้วก็ iron เนาะในการ craft โอเค โอเค ที่สุดท้ายครับ ที่นี่ แนะนำทำเกาะนะ เพราะว่าจะได้สู้ได้ หรือถ้าจะทำเป็นเครื่องประดับก็ทำได้เนาะ เครื่องประดับไออันนั้นอะไม่ได้แย่เหมือนกัน บางทีอาจจะเสร็จ route เดียวก็คือ route wave เดียวก็คือแค่1 wave ในการทำเซต full อาหารหลักนี่ แล้วก็ที่เหลือคุณก็ทำ stack อาหารทำสามอันเดียวกันไป แนะนำว่าห้ามทำแยก เพราะทำแยกมันจะ ตาย ก็คือตายหาเลย นี่ one wave โอเค one wave เซตมา one wave ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เซต one wave ก็179 ก็จะประมาณนี้ เซตมา HP ก็นี่เกือบ 200
最初の禁止区域が制定されました。
โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ ก็เซตนี้ one wave ถ้าอยากจะเอา max HP จริงๆ ก็ two wave ก็ได้ แล้วแต่ ก็พอนี้เสร็จปุ๊บก็ค่อยไปหานั้นต่อ ไม่ได้แย่ นี่ฮะ เครื่องประดับ max HP ก็ได้ แต่เซตนี้จะเป็นเซตที่ไวที่สุด เซตที่แข่งโคตรไว เซต1 one wave แหละ เซตนี้ก็เล่นได้ สำหรับไอซอนก็เล่นได้เนาะ เพราะว่ามันเล่นสายแทงหรือสายดาบก็ได้ แล้วแต่ตามความชอบ <laughs> เป็นเซตที่โอเค ไอซอน stack ดี เรื่องไล่ที่ เพราะว่าอันนี้มีเกาะ armor ลด damage ก็มีอันนี้อยู่ดี ซิเซล่าก็เล่นได้ ถ้าอยากซิเซล่าเล่นสายแทงก็แล้วแต่ตามสบายตามที่คุณต้องการเล่น เล่นสายปืนก็ได้ แล้วแต่เพราะว่ามีแร่เหล็ก แล้วก็เล่นเก็บปืน แล้วก็ไปปืนนั้นต่อ ก็ได้เหมือนกัน เป็นเซตที่ตอบโจทย์สำหรับตัวละครหลายๆอย่าง โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ